ครับตามมาต่อเลยครับพี่น้องครับ
มากหน่อยซ้ำไหนราคาใดนะครับพร้อมที่จะลุย กับคุยกันท่าน
ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับทีมงานโกวิทย์เบิกฟ้านะครับพี่น้องครับ ที่เลี้ยงน้ำไฟกันสู่ฐานแล้วนะครับโกวิทย์เบิกฟ้านะครับผลงานสิเป็นยังไงลุ้นกันครับ
เรียบร้อย กับทางทีมงานขออนุญาตได้เด้อ ต่างไรต่างถอย คุยกันหน้า ลงกัน อย่าได้หลบอย่าได้ดีกัน อย่าต้องหน่อยเนาะ เยี่ยมสูงสูง ลงซาซาทำไปเรื่องที่หลาย ให้พี่น้องต้องไปที่ผมทุกคนเห็น แบบเจ้าจ๋า ขอที่งาน โควิดอันตรายจงโชคดี
3 2 1 ไป ไปลูกไป
ไปลูกไปไปไป
อย่างเหลือเกิน โควิดอันตราย
ที่นี่เลยนะครับ
ที่นี่เลย
เอาขี้ปลาไปแล้วนะครับพี่น้องครับ โกวิทย์เบิกฟ้าครับลุ้นกันว่าจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับตอนนี้ เห็นยอดเห็นข้อเลยนะครับ เอาครับพี่น้องครับมาลุ้นกันนะครับกับทีมงาน โกวิทย์เบิกฟ้านะครับ สุดยอดครับลำโตครับจังหวะแรกนะครับ ลำโตจังหวะผ่านไปด้วยดีนะครับ รุ่นเหลือตะหมานนะครับบานนี้ ไอ้ละวานะครับโกวิทย์เบิกฟ้า
เออ
ครับพี่น้องครับ
ดีจังได้ตั้งโอ้ที่มันเบิ่งยาก
เบิ่งเลข400เลยนะครับ
ขอฝากครับต้องบ้องครับทางสีเปียดขวาครับ
นี่ครับทีมงานโกวิดนะครับ
300 ครับ60ผ่านไป
ลาอยู่นะครับพี่น้องครับ
แน่นอนของเขาครับ ตามลงมา
เติ้ง
ตึง400พอดี
400พอดีนะครับโกวิทย์เบิกฟ้าครับ